สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานแก้ทรงชุดแซกค่ะ แก้ไหล่และก็อกค่ะ และไล่ตั้งแต่ช่วงสะโพกลงมาค่ะ จนถึงชายนะคะ และตัดชายนะคะแนนจะเริ่มตัดชายก่อนอันดับแรกนะคะ วัดขีดเส้นตามที่ต้องการเลยนะคะ ตรงนี้ข้างๆจะวัดให้เท่ากันทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็มาร์คค่ะ และจะเผื่อประมาณ 1 นิ้ว 1 กระเบียดนะคะ เผื่อรอยพับค่ะ ตัวนี้คือจะไม่ใช้จักรเย็บนะคะ จะใช้มือสอยเอาค่ะ ตรงนี้คือเผื่อค่ะ แล้วก็จะตัดตรงรอยขีดที่2เลยนะคะ วันนี้จะใช้วิธีแซกผ้าตรงริมผ้าเอาค่ะ เสร็จจากชายเนี่ยก็จะมาเลาะแขนแยกออกจากกันทั้งสองข้างเลยนะคะ ตรงนี้คือมาร์กด้านหน้าค่ะ ด้านหน้าแขนนะคะ แยกแขนออกแบบนี้ค่ะ และนายก็จะมามาร์กตรงช่วงไหล่นะคะ คือไหล่จะเอาเข้าอีกนิดเดียวนะคะ วัดขนาดบ่าหน้าบ่าหลังนะคะ แล้วก็เราก็มาร์คค่ะ ตรงนี้เป็นบ่าหลังนะคะเราจะแต่งค่อยๆวาดแต่งไปค่ะ เพราะว่าเอาเข้านิดเดียวนะคะ ไม่ได้เอาเข้าเยอะ วัดให้เท่ากันทั้งสองข้างค่ะ ตรงนี้จะเป็นบ่าหน้าค่ะ ตัดเจียนทั้งบ่าหน้าบ่าหลังค่ะ แล้วก็ตัดเจียนตัดแต่งบ่าหน้าบ่าหลังให้ดีค่ะ ชุดนี้จะเข้าเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าลูกค้าใส่ก็จะมีหลวมนิดเดียวค่ะ เกือบพอดีค่ะ แต่ลูกค้าอยากให้ได้พอดีตัวนะคะ ก็เลยปรับอีกนิดหน่อยค่ะ ตรงนี้แต่งช่วงข้างเลยนะคะ เราจะเอาเข้าเท่าไหร่เราก็ปรับตามเลยค่ะ ตอนแนนดูลูกค้าใส่ก็คือเราก็จะสังเกตเอานะคะ ว่าเราต้องการให้เข้าอีกประมาณเท่าไหร่ วัดจากตัวลูกค้าเลยค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราก็มาร์คให้เท่ากันค่ะ จะทำแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ขีดตามรอยมาร์คเราเลยค่ะ ถึงตรงนี้คือรอยผ่านะคะ แล้วแนนก็จะมาแต่งตรงด้านบนอีกนิดหน่อยค่ะ ตรงช่วงกระเป๋าไม่ได้เอาเข้านะคะ แนนจะไปทำตรงเกล็ดเข้าเอาค่ะ เพราะว่ากระเป๋า มันแค่นิดเดียวก็เลยใช้วิธีการเก็บตรงเกล็ดเข้านะคะ ตัวนี้แนนจะเอาเกล็ดเข้าทั้งด้านหน้าด้านหลังค่ะ ช่วงนี้จะเป็นปากกระเป๋านะคะ เย็บก็ต้องระวังค่ะ อย่าให้โดนปากกระเป๋าค่ะ หรือเราจะใช้ตีนผีแบบตีนผีเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้ผ้านิ่ม NAN ก็เลยใช้ ตีนผีคู่เย็บได้ค่ะ เย็บข้างเสร็จNANก็จะมารีดนะคะ ให้ตะเข็บ ด้านข้างแยกกันนะคะ สองข้างค่ะ แยกกันค่ะ ตะเข็บด้านข้างNANจะไม่ตัดทิ้งนะคะ เวลาที่ลูกค้าใส่คัพหรือยังไงก็สามารถมาปรับแต่งได้อีกค่ะ จะได้ไม่เสียค่ะ รีดเสร็จก็มาทำแขนต่อเลยนะคะ เย็บแขนเข้าค่ะ ตรงนี้จะเป็นเย็บรูดหัวแขนนะคะ ให้หัวแขนมีทรงขึ้นค่ะ รูดแบบนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ทำให้มันย่นมากนะคะ แค่ให้ดูเป็นทรงแค่นั้นเองค่ะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปในตัวเสื้อแบบนี้เลยนะคะ หันด้าน หน้าที่NANมาร์กไว้ให้มาอยู่ด้านหน้านะคะ ตรงแขน แล้วเราก็เย็บรอบวงแขนเลยนะคะ รอบวงแขนเวลาเย็บก็อาจจะลำบากนิดนึงค่ะ ตรงนี้NANเย็บด้านข้างนะคะ รอยผ่านะคะ เย็บทั้งสองข้างเลยค่ะ เพราะว่าผ่าข้างทั้งสองข้างเลย จากนั้นNANก็จะไปโพ้งริมผ้านะคะ โพ้งริมผ้าที่เราเย็บรอบวงแขนค่ะ แล้วก็เย็บชายค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ช่วยดูให้จบคลิปด้วยนะคะ จากนี้NANก็มาสอยค่ะ สอยชายเลยนะคะ ใช้มือสอยเลยค่ะ จะค่อยๆสอยไปแบบนี้เลยนะคะ จนเสร็จค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็มัดผูกได้ล็อกไว้ให้แน่นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชุดสวยๆได้ประมาณนี้เลยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ ชุดนี้สีสวยมากค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ